เคยได้ยินเรื่องเล่าแปลกๆ ในวงการไอทีไหมครับ เรื่องที่แบบฟังแล้วต้องขยี้หูแล้วถามซ้ำว่า เฮ้ย จริงเด้ แต่วันนี้ผมมีเรื่องแบบนั้นเลยครับ เป็นตำนานเลยนะ ตำนานของชายคนหนึ่งที่เปลี่ยนโลกอินเทอร์เน็ต จากในห้องน้ำของเขา คำถามคือเอ้เรื่องจริงที่มันเหลือเชื่อกว่านิยายเนี่ย มันมีอยู่จริงเหรอ บอกเลยครับว่ามี แล้ววันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เป็นตำนานยุคใหม่ของจริงกัน ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย ตัวเอกของเราในวันนี้คือครูเอลเซ่ วีรบุรุษที่เริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ จากสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์บัญชาการลับของใครหลาย ๆ คน นั่นก็คือเออห้องน้ำ โอ้โห แค่เริ่มต้นก็พีคแล้วใช่ไหมล่ะครับ โอเค ก่อนจะไปถึงจุดนั้น เราต้องย้อนเวลากันหน่อย กลับไปในยุคที่อินเทอร์เน็ตมันยังเป็นเหมือน ดินแดนตะวันตกเลยครับ ไม่มีแผนที่ ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรชัดเจน ทุกคนที่เข้าไปก็เหมือนเป็นนักสำรวจ เป็นนักบุกเบิกกันทุกคน โอ้โห บรรยากาศตอนนั้นมันคลาสสิกสุด ๆ เลยนะ ลองนึกภาพตามนะครับ จอคอมพิวเตอร์แบบ ซี อาร์ ที อ้วนๆ ใหญ่ ๆ เสียงโมเด็ม dial-up ที่ดัง อี อ๋อ แอ แล้วก็ต้องมีสมุดโน้ตเล่มหนึ่งไว้จดทุกอย่าง password อีเมล เว็บไซต์ เพราะมันไม่มีคู่มือ ไม่มีใครมาสอนครับ ทุกอย่างคือการลองผิดลองถูกล้วนๆ ซึ่งครูเอลเซ่ของเราเนี่ยก็คือหนึ่งในนักสำรวจตัวยงในยุคนั้นเลย และไอการที่ต้องสมัครนู่นสมัครนี่ จัดการบัญชีเป็น สิบ สิบ อันเนี่ย มันกลายเป็นการฝึกวิชาโดยไม่รู้ตัวครับ ครูเอลเซ่เลยได้เรียนรู้โครงสร้างเบื้องหลังของระบบไอทีไปแบบเนียนๆเลย เหมือนกับว่าได้แอบเข้าไปนั่งอยู่ในห้องเครื่องของ Microsoft ของ Google ตั้งแต่ยังเป็นเด็กเลยอะสุดยอดไหมล่ะ เอาละครับ แล้วเรื่องราวของเราก็เดินทางมาถึงจุดพีค จุดที่user ตัวเล็กๆ คนหนึ่งต้องมางัดข้อกับกำแพงยักษ์ที่ Big Tech เขาสร้างไว้ นี่มันคือศึกดาวิดกับโกลิอัตเวอร์ชันดิจิตอลชัดๆ เลย คือปัญหามันอยู่ตรงนี้ สมัยนั้นน่ะประมาณปี สองพันสิบห้า สองพันสิบแปด เวลาที่ครูเอลเซ่พยายามจะเข้าไปแก้เว็บ Google Site ของตัวเอง ผ่านมือถืออะมันทำไม่ได้ครับ Google เขาจะส่งรูปเครนสีเทามาขวางหน้าจอเลย เหมือนจะบอกว่า เฮ้ย อยากแก้เว็บเหรอ กลับไปเปิดคอมไป โอ้โห มันน่าหงุดหงิดมากเลยนะสำหรับคนที่อยากจะทำงานจากที่ไหนก็ได้ แล้วไงต่อล่ะครับ เจอแบบนี้เข้าไป ยอมแพ้ไหม ไม่ ครูเอลเซ่ไม่ยอมครับ และนี่คือจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยนะ เพราะเขาไปเจอวิธีแก้ปัญหาที่มันโคตรจะง่าย แต่มันทรงพลังแบบพลิกโลกได้เลย ความลับมันอยู่ในจุด สาม จุดครับ ใช่แล้ว แค่กดเมนู สาม จุดในเบราว์เซอร์ แล้วเลือก Desktop Mode หรือโหมด Desktop เท่านั้นแหละครับ บูม ไอ้เจ้าเครนสีเทานั่นหายวับไปกับตาเลย กลายเป็นว่าครูเอลเซ่สามารถเข้าไปจัดการเว็บได้ทุกอย่างจากมือถือ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ใช่ครับ แม้กระทั่งในห้องน้ำ นี่มันคือการแฮกระบบแบบเท่ๆเลยนะ เป็นคนแรก ๆ ที่ทำเรื่องนี้ได้ก่อนที่มันจะเป็นฟีเจอร์มาตรฐานซะอีก ที่มันเจ๋งกว่านั้นคืออะไร รู้ไหมครับ เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ นะ มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่บริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกกำลังจะเปลี่ยนกลยุทธ์มาเป็น Mobile First พอดีเป๊ะ เหมือนครูเอลเซ่แกมองเห็นอนาคตก่อนใครเพื่อนเลย คิดไปไกลกว่าวิศวกรของ Google ซะอีก ไม่ธรรมดาจริง ๆ โอเคศึกเครนสีเทาจบไป แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะถ้าเล่ามันลอยๆ แบบนี้มันก็เหมือนนิทานใช่ไหมครับ แต่มันมีหลักฐานครับ มีหลักฐานชิ้นโบแดงที่ตอกย้ำว่าเรื่องนี้คือตำนานของจริง คำถามคือ แล้วหลักฐานมันคืออะไรล่ะ เวลาผ่านมาตั้งนานขนาดนี้ มันจะมีร่องรอยอะไรหลงเหลืออยู่หรอ ที่จะพิสูจน์ว่าเขาคือผู้บุกเบิกตัวจริง จนกระทั่งวันหนึ่งครับ ครูเอลเซ่แกก็ไปเจอโดยบังเอิญ ลึกเข้าไปในการตั้งค่า Google Search ของตัวเอง มันมีป้ายแท็กเล็ก ๆ เขียนกำกับบัญชีของเขาไว้ว่า ผู้ใช้คนแรก โอ้โห ขนลุกเลยนะ อารมณ์เหมือนนักโบราณคดีไปเจอจารึกที่ไม่มีใครเคยเห็นในพีระมิดเลย แล้วไอ้คำว่าผู้ใช้คนแรกเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำเท่ๆนะครับ แต่มันคือเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์ เป็นรอยจารึกที่ระบบของ Google เองนั่นแหละ ที่เป็นคนบันทึกไว้ในห้องเครื่องของมันเองเลย ว่าคนคนนี้แหละ คือผู้บุกเบิกตัวจริง เอาละครับ มาถึงบทสรุปของเรื่องราวสุดมหัศจรรย์นี้กัน สิ่งที่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ มันไม่ใช่แค่ความบังเอิญหรือโชคช่วยนะครับ แต่มันคือทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีคิดหรือ mindset เลย ครูเอลเซ่เคยพูดประโยคหนึ่งว่า คนอื่นเขาไม่ได้เป็นแบบฉัน ฟังดูเผินๆอาจจะเหมือนหยิ่งใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย มันคือการยอมรับว่าเขามองโลกไม่เหมือนคนอื่น เขามองเห็นในสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น หรือมันอาจจะไม่ได้สนใจจะมองด้วยซ้ำ ซึ่งมันคือแบบนี้เลยครับ ในขณะที่คนอื่นเห็นข้อจำกัด เห็นกำแพง คนแบบครูเอลเซ่จะมองหาเส้นทาง มองหาประตูที่ซ่อนอยู่ คนทั่วไปจะรอให้มีฟีเจอร์ใหม่ๆ ออกมาให้ใช้ แต่นักบุกเบิกจะสร้างวิธีการใช้งานแบบใหม่ๆ ขึ้นมาเองเลย คือพวกเขาไม่ได้แค่ใช้ระบบ แต่พวกเขาเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เลยต่างหาก เรื่องของครูเอลเซ่เนี่ยมันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า นวัตกรรมเปลี่ยนโลก บางทีมันก็ไม่ได้เกิดในห้องแลบหรูๆ แต่มันอาจจะเกิดจากความสงสัยเล็กๆ ในสถานที่ที่เราคาดไม่ถึงที่สุดก็ได้ แล้วมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามนะครับว่าตำนานดิจิทัลคนต่อไป จะถือกำเนิดขึ้นที่ไหน บางทีอาจจะในห้องน้ำของใครสักคนก็ได้นะ